จะจะเช็ดไอ้นี่นะพี่น้องเนี่ยเช็ดพวกหน้าต่างอันเนี้ยน่ะ พี่น้องคนใดมีอันไอเดียที่ว่าเช็ดเช็ดอัน อันแบบเนี้ยนะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดมันถึงจะสะอาด ถ้าทะเลบ่ฮู้บ่เอาเอาแบบน้ำธรรมดาแล้วมาเช็ดเช็ดเช็ดกับผ้า <laughs> มาเช็ดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหยุดนี่แหละจ้ะอ่ามื้ออื่นเฮ็ดอีกมื้อหนึ่งอ่ามื้ออื่นวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์เฮ็ดอีกเราก็จะหยุดสองมื้อนะเดี๋ยวจะเฮ็ดความสะอาดบ้าน เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูด้วย <laughs> เออ อันเพิ่นเปลี่ยนวันหยุดนะพี่น้องตอนแรกน่ะหยุดวันพฤ พุธพฤหัสเนาะบัดนี้มาหยุดเป็นอ่าอังคารพุธนะ โอ้ยข้อยอยากหยุดอัน อันนั้นมั่ง <laughs> บ่ได้หยุดเลยไปเดี๋ยวเขาก็โทรไปเฮ็ดกันอันอันอันพิเศษก็มันก็ดีอยู่จ้ะมันได้พิเศษมันก็โอเคเนาะมันก็ได้เก็บตังค์กลับบ้านจั่งซี้นะ เพราะว่า ได้เฮ็ดหลายก็ได้เงินหลายจั่งซี้นะพี่น้อง <laughs> กว่าจะได้เงินใช้เงินตายก่อน <laughs> งานหนัก มีหลายคนแบบบ่บ่อยากเฮ็ดงานพิเศษแล้วแม่พี่น้องบ่เอาแล้วเด้อบ่เอาแล้วเด้อติ มีแต่คนว่าบ่เอาแล้วเด้อเฮ็ดงานติ เฮ็ดงานหลายเฮ็ดงานหลายมันก็ได้หลายนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าเอาเอาตามที่เราไหวเนาะ เอาตามที่เราไหว เสียงคนลือ ทุกแลงโซ เป็นเมียโซ ตะหนปรง พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องจ๋า เฮาอ่า บ้านน็อตดาวกับบ้านเฮาสร้างเอง อันใดอันใดมันสิ safe กว่ากัน <laughs> ข้อยว่าข้อยว่าบ้านน็อตดาวเด้เนาะหนึ่ง safe safe พวกอันช่าง เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราเอาช่างมาเฮ็ดก็ต้องมีนั่นมีนี่มีนี่มีนั่นแหละเนาะ ถ้าเราเอาบ้านน็อตดาวก็คือเตรียมไอ้เตรียมพื้นที่ให้เขาเขาก็มาวางปึ๊บ ตึ้งๆๆๆๆสองสามมื้อแล้วจ้อยจั่งซี้นะ นั่นแหละอยากอยู่พี่น้องเดี๋ยว โอ้ยเนาะอยากไป พี่น้องจ๋า มื้อนี้บัดตลาด อ่ามื้อนี้มงคล ฮอดแล้ววันชัยมงคล อ่า ตลาดโพ ลำปลายมาศบุรีรัมย์โอ้ยไปแล้วไปแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่บุรีรัมย์อีกอีกมื้อหนึ่ง อีกมื้อหนึ่งอยู่บุรีรัมย์ เพิ่นสิไปแสดงอยู่หั้น มื้อวานอยู่ประคำมื้อนี้อยู่ลำเภอลำปลายมาศ โอ้ยพี่น้องอยู่แถวบ้านข้อยเลยจะว่าข้อยอยากไปแท้อืม ถ้าแม่นข้อยอยู่เมืองไทยเนี่ยข้อยสิบ่พลาดเด้อนี่ ข้อยสิให้คนขับรถไปให้ <laughs> ถ้าสามีข้อยบ่ขับข้อยก็สิให้คนขับไปให้ <coughs> อันตอนอยู่อันพัทยาเนาะขับเพิ่นขับไปนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นไปบ่ถูกพี่น้อง อันพอดีขับหาหม้องก็จอดถามคนเนาะเพิ่นว่าเจ้าได้ตีตั๋วไว้บ่ถ้าบ่ตีตั๋วบ่ต้องไปดอกว่าซั้นว่าโอ๊ยเสียดาย <laughs> ขับรถวนอยู่พี่น้องไปบ่ถูก <laughs> สามีเพิ่นบ่เพิ่นบ่ชินทางเนาะ บ่ชินทางก็เลยบ่ไปบ่ถูกซ้ำ อันถนนบุรีรัมย์มีแต่สี่เลนเด้อพี่น้องสี่เลนไปกลับสองเลนสองเลนเนาะ สี่เลนเบ้อเพิ่นเฮ็ดแบบอลังการเลยจ้ะตอนนี้ถนนหนทางถนนแถวบ้านข้อยก็สี่เลนพี่น้องจ้ะ ถนนใหญ่เขาเฮ็ดกว้างออกอย่างใหญ่เลย ป๊าดพี่น้องอยู่บ้านฟ้าข้อยบ่มีจักคนเลย เอามันคือบ่แล่นชั่วโมงนิดหน่อยข้อยคือนั่งโดนแล้ว <laughs> ข้อยคือนั่งโดนแล้วมันคือบ่แล่นพี่น้องจ๋า อือฮึ โอเคเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่มีคนหลายข้อยก็สิลงแล้วล่ะแต่บ้านนั้นข้อยสิเปิดไว้อยู่ อันขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะจ๊ะเนาะ ขอบคุณที่เอ่อ คอยให้กำลังใจสาวทิลีนะจ๊ะเนาะ รักที่ยัน โอ้ยโห